ช่วงนี้มีแกนนำพรรคเพื่อไทยหลายคน ออกมาแสดงความมั่นใจว่า หลังสงกรานต์นี้ รัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตร สามารถที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ และก็แก้ปัญหาทางการเมือง ได้ไปด้วยดี เพราะมีการวิพากษ์วิจารณ์ ถึงอนาคต ของรัฐบาลชุดนี้ และก็เสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาล ซึ่งมีนักวิเคราะห์หลายคน ออกมาตั้งข้อสังเกต เกี่ยวกับ อนาคต ของนายกรัฐมนตรี ที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเพียงคนเดียว และหลังจากการลงมติผ่านพ้นไปแล้วจะเกิดเหตุการณ์ อะไรทางการเมืองขึ้นบ้าง เช่น หนึ่งในสมัยของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ พลเอกเกรียงศักดิ์ ต้องประกาศลาออกจากตำแหน่ง กลางสภาผู้แทนราษฎร สอง พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ถูกยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพียงคนเดียว แต่ว่าถูก ท้วงติง และก็มีปัญหา เกี่ยวกับความไม่สมบูรณ์ของญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ จึงทำให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่ได้เกิดขึ้น สาม นายบรรหารศิลปอาชา ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเพียงคนเดียวเช่นกัน และก็ถูกพรรคร่วมรัฐบาลกดดัน ยื่นเงื่อนไข ให้ลาออกจากตำแหน่งนายก เพื่อแลก กับการยกมือไว้วางใจ นายบรรหารขอเวลาเจ็ดวัน หลังจากลงมติแล้ว ก็ประกาศยุบสภา ในทันทีเพื่อเลือกตั้งใหม่ พลเอกชวลิตยงใจยุทธถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจคนเดียวเช่น เช่นเดียวกัน แล้วก็หลังจาก การลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านพ้นไปแล้ว สองเดือน เจอวิกฤตต้มยำกุ้ง พลเอกชวลิต ก็ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไป คนที่ห้าคือนางสาวแพทองธารชินวัตร ที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเพียงคนเดียว และได้มีการลงมติ ไว้วางใจผ่านพ้นไปแล้ว สังคมก็จับตามองว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ หลังจากนี้อีกกี่เดือน ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง กับรัฐบาลของนางสาวแพทองธาร ซึ่งตามเงื่อนไข ในระบอบประชาธิปไตยก็คือ การยุบสภา การลาออกจากตำแหน่ง การปรับครม.ก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้ไป นางสาวแพทองธาร จะตัดสินใจ ทางการเมืองอย่างไร และ จะมีประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกับ อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ผ่านๆมาหรือไม่ครับ